วันนี้ EP ที่ 2 มาร์ตี้พาเที่ยวครับ จะพามาดูที่บ้าน รื่นรวยของ เราในวันนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นบริเวณที่จอดรถหน้าบ้าน เดินเข้ามาภายในบ้านนะครับ จะเป็นห้องรับแขกนะครับผม ห้องแรกเป็นห้องรับแขกนะครับ ห้องต่อไปเป็นห้องเจ้ามาร์ตี้นะครับผมแต่ยังไม่ยอมมานอนนะครับผม อ้าวนี่ มีตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วยนะครับผม ดูสิตัวอะไร จ๊ะเอ๋ เจ้าเผือกนี่เองนะครับผม ก็ออกมาด้านนอกก็จะเป็นห้องน้ำครับอยู่ติดๆกับห้องมาร์ตี้ครับห้องน้ำที่1นะครับผม นี่ครับ ห้องที่ติดกับห้องน้องมาร์ตี้ครับ เป็นห้องของย่าครับย่ามาร์ตี้นั่นเองครับผม ครับมีทีวีมีอะไรเสร็จสับ ครับอ้าว อะไรครับเจ้าเผือกเดินตามมาอีกแล้ว มาด้าน นอกครับผมนอกห้องเลี้ยวไปทางขวามือ ก็จะเป็นห้องป้าป๊ามาร์ตี้ครับผม ห้องป้าป๊ามาร์ตี้ก็จะกว้างเขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วยครับผม ครับเดินเข้ามาก็เจอเจ้ามาร์ตี้กำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ครับห้องก็จะรกๆนิดนึงนะครับผม ยังไม่ได้เก็บห้อง จ๊ะเอ๋เจ้ามาร์ตี้ไอ้นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ ก็เดินวนออกมา ก็จะมีห้องน้ำครับห้องน้ำในตัวนี่ครับ ปวดอึปวดฉี่ก็จะได้เข้าได้ทันนะครับผม มานอกห้องเลี้ยวขวามาเอ้า ยังครับ มีเจ้าเผือกครับคอยสังเกตการ ออกมา เดินผ่านห้องโถงมาห้องโถงใหญ่นี่จะเป็นบ้านเจ้าเผือกเขา เดินออกมาด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวของเรานั่นเองครับผมห้องทำอาหารครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะมาดูบริเวณรอบบ้านครับ รอบบ้านก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นด้านปั๊มน้ำแล้วก็จะเป็นที่ซักผ้าครับนี่ครับบริเวณรอบบ้านของเรา โรยด้วยหินเกล็ดนะครับผม ครับอีกฝั่งนึงก็จะเดินมารอบบ้านได้นะครับผมมีบริเวณบ้าน ครับ รอบบ้านครับนี่ครับออกมาถึงด้านหลังครัวนี่เป็นครัวครับนี่ จบการรีวิวบ้านนะครับผมขอบคุณครับ